ผมผมมีคำถามมากมายว่าทำไมทีระถึงขับ Sherman แต่ผมจะไม่ถามแล้วกัน
ผมมีคำถามมากกว่าทำไมคุณขับสต๊อกเนี่ยเหรอ
ทำไมอะไม่ชอบอะ
กล่องซ่อมแล้วกล่องซ่อมแล้ว
ยัตตา
ไอไฟเตอร์มา
มาแล้วมาแล้วมาแล้วแล้ว
ไฟเตอร์มา
เอเอทุกกระบอก
ไอเรีย
เรา
อืม
เรียบร้อยผมได้ว่ะ
ได้แมนมา
แจ๋ว
พี่ยองฮิตฮิต
เรียบร้อย
เริ่มข้างขวาหน่อย ว่ามันอยู่ในในหลุมกับในบ้าน
ขอบคุณนะที่ทำให้เชอร์แมนกู level up
ได้แล้วนอนนอน
เชอร์แมนตรงนี้คันหนึ่ง
นอนอยู่นี่คนหนึ่ง
เฮ้ยไอ้เหี้ยไม่เอาอันนี้
ครับ อันนี้คนหนึ่ง
เรียบร้อยสามนัดระเบิด
มันจะวิ่งใส่ผม
หาเพาะหาเพาะ เจอแล้ว
ตรงนี้คันหนึ่งตรงนี้คันหนึ่ง
โอ้ข้างหน้าล้างไม้
จุดเคลียร์
เรียบร้อย
สักการะเป็น
มันไม่มีอะไรเหลือแล้ว <laughs> ตอนนี้เหลือแต่แรง manpower โอ้ยไอสัตว์ไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยเนี่ยไอ้เหี้ยด้วยเนี่ย
สวัสดีเพื่อน
อ้าว You can't stop me I have become more powerful.
เริ่มเลิกขับสตุ๊กได้แล้วเดี๋ยวนี้ใส่เสียหรอก
<laughs>
แต่ผมต้องการหลังให้คุณนะคุณหมุนตัวไม่ได้
ไม่เป็นไรคุณไม่ต้องการหลังให้ผมคุณจะไปไหนก็ไปไป
ไปไหนก็ไปไป
เออ
เออเดินไป
นะ
คุณคิดว่าคุณคิดว่าผมดูแลตัวเองไม่ได้เหรอวะ
ไหนก็ไป
ไม่ได้ไม่ได้
เดี๋ยว
<laughs>
เดี๋ยวเจอ
เออดูแลตัวเองไม่ได้
เดี๋ยวเจอ เดี๋ยวเจอเกียร์ฮาวเดี๋ยวรู้
มันเกิดอะไรดูหลังนะ
เมาไอ
สี่
อ่า
ผมเมาเมากลางเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมาสุก้าหลังผมมาสุก้าหลังผม
ดูแลตัวเองดีวะโง่
<laughs> กูจะตายไอ้เหี้ยช่วยกูด้วยกูได้ทุกอย่างเลยจ้ะ
ผมเห็นเธอเริ่มโดนเล็บตูดอยู่แล้วผมก็ไม่ยิง
เรียบร้อยได้หนึ่งคิว
เครื่องบิน
ผมผมไปดักยิง
นี่สัตว์แม่งมีสัตว์
เราลองโดนยิงตูดนะ
คุณคิดโอเคผมกลัวก็ได้กำลังจะบอกว่าคุณคิดว่าผมกลัวแต่ก็กลัวแหละเดี๋ยวมาแล้วเดี๋ยวมาแล้ว
โอ้เต็มหน้าเลย
อ้าวเครื่องพังเหรอจ๊ะ
เริ่มเกียร์ฮาวปืนสั้น
ครับ ได้เลยครับ
เด้ง
เต็ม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 
ไม่โดนว่ะ
ระเบิด
สวย
เอา
เกฮาว
รวยอ่ะ
แล้วครับ
ระเบิด
ดารานะ
ผมถอยก่อน
ไม่โดนไม่โดน
เดี๋ยว
ยี่เกอ
ผมอ้ามาแล้วอย่าเออ
มันไม่ได้พังเพราะมันถอยเลย
มันตอนแรกมันอยู่สี่สี่ห้าคันเลยนะ
ทีมเรา ที่รถถังทีมเรามันยังหกพันอยู่เลย
เรียบร้อยรถจี๊ประเบิด
เออ มาแล้วแล้วเออ
เห็นแล้วเห็นเห็นเชอร์แมนแล้ว
ป้อมพัง
ระเบิด
แล้วโดนแน่เลย
ชบาฮาร่าชบาฮาร่า
ที่โดนลุมอยู่จุดทีเมื่อกี้
อยู่ดีก็เข้ามา
เดี๋ยว
ซ้ำหน่อย
เดี๋ยวนะครับ
โอเคเรียบร้อยเพื่อนซ้ำให้ละ
ข้างหน้าสายขวาเฮ้ยเกียร์หาด้วยว่ะ
ระวังกับระเบิดเพื่อนตัวเองนะเต็มไปหมดเลย
ครับผม ได้ครับ
โอ้ยเหี้ยสองพันเกียร์เกียร์จุด
อ้าวบีเอ็มหนึ่งศูนย์เก้า
สองพันเหรอ
อ้าวนายไฟเตอร์มาอยู่ไง
มันลงข้างแล้วก็ตายไป
เรื่องมันยาวเนี่ยโอ้เย่บอยเห็นเชอร์แมนแล้ว
เริ่ม เจอแมนเจอแมน เกียร์ฮาวด้วยเอาเกียร์ฮาวก่อน เจ็บเจ็บ
โดนโดนโดนเข้าไปสี่ห้า
เจ็บวะ
ผมผมยิงเชอร์แมนก่อน
เจ็บเจ็บเจอแมนเจ็บ
เกฮาวเออเกฮาวระเบิด
เกียร์ฮาวระเบิด เชอร์แมนระเบิดด้วย
ใช่
โอเค
ใช่ไหมมันจอดปะระเบิดเหรอ
ระเบิดระเบิด
ระเบิดวะเนี่ยผมยิงผมป้อมอยู่
ผมต้องเติมนะผมหมดเลย
เชอร์แมนจะพังแล้ว
คันนี้คันนี้ โอ้ผมโดนอะไรวะ
อ๋อคนละคันนี้ป่ะเริ่มเยอะเริ่มเยอะถอยไป
แล้วไปกันตอนนั้นก่อน
ผมโดนไอเอทีการยิงอยู่
อ่าเอทีกันตายเอทีกันตาย ตายหนึ่ง เกฮาวเกฮาว เด้ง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 โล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 ลี่โลลี่โลลี่โล
ไม่โดนเลย
โดนโดนอีกนัดเดียวอีกนัดเดียว
โอ้สวย
โอเคสวย
สวย ไม่ยิงผมมัน
ใช่นะเดี๋ยวเดี๋ยว
ระวังระวังระวังแทงแทงเขาเยอะมันอยู่บนเลย
เดี๋ยวเดี๋ยวไม่ได้ใช้
เอารถจี๊ปรถจี๊ป
ยิงไม่
ไอเกียร์ฮาวะเห็นปะ
ไม่เห็นมันไปไหนไม่รู้กลับบ้านปะ
คันหนึ่งล่วงโอ้เราเสียรถถังไปคันหนึ่ง
ใครวะเกียร์ฮาวจะ เกียร์ฮาวจริงปะ
โอ้โห
เกียร์ฮาวจอดยิงมันปะ
ใช่ใช่นะ
ผมยิงให้เหรอ
เชอร์แมนมาตรงผมเต็มเลย
ไม่โดน
จี๊ปมาด้วย
เกียร์ฮาวเจ็บเกียร์ฮาวเจ็บ วิ่งหนีอยู่
โอเคจี๊ประเบิด
คือผม ไอเกียร์ฮาวมันยังบั๊กอยู่อ่ะมันอยู่ไกลเกินผมมองไม่เห็น
วู้วู้วู้อะไรโย
เริ่มระวังรถถังจากกล่องคุณใช้กล่องมันอะตรงกล่องมันจะมีรถถังเป้า
เรียบร้อย
โอเค
ไม่ไประวังระวังนะ
อ๋อผมไม่
ดันไม่ได้โอ้
เริ่มไปแล้วครับ
ได้ไม่ต้องเข้ามา
ปืนใหญ่ระเบิด
สวย
ผมโดนยิง มีทหารญี่ปุ่นวิ่งข้ามถนน โอเคทหารญี่ปุ่นตาย
รอแรงดัง เสียง
อุ้ย จรวดจรวด
เกือบ
ยิงมาจากข้างใน
ตาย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 
สมหมดวะครับ
มีไทเกอร์ด้วยโอ้
ฮะโดนเหรอ
ผมโดนลังไม้
แล้ว
เพื่อนซ่อมอยู่ระวัง
มา
ระวังกับระเบิดนะระวังกับ
ตอนนี้
โอเค
ระเบิดตรง
ตอนนี้คนหนึ่ง
ตาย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 
เธอ อะไรซะ
โอ้ทีกาทีกากุมแฟนยิงควันกุมไฟแล้วไทเกอร์ขวา โหลด เอ พี โดนกูขยี้แน่
ได้เกอร์ทางขวาติด
ระวังจะโปรฮะ
โอเคอีกนัดเดียว
เรื่องติดไฟ
เด้งได้ไงวะ
เกอร์เบิร์ด พันเตอร์ขอบอยู่ข้างหน้า
ไทเกอร์อยู่นี่คัน
โอเค Panzer Four ระเบิดผมผมจะตายผมจะตายผมต้องเห็นขอคนซ่อมหน่อย
เออ
มา โดน
ไทเกอร์ตรงนี้
มา
ผมดันเลยนะ
สองคัน
ผมใส่สองคัน
สำคัญนะ
คันที่ป้อมคันคันคันป้อมแตกยิงอยู่
ถอยแล้วถอยแล้ว อุ้ยเกือบ
ระระเบิดหนึ่งคัน
สวย ฟังอยู่ฟังอยู่
อีกคันนึงยิงอยู่ ยิงอยู่
เมื่อครับผมนะ
ตรงนี้
ไม่ยิงสู้ครับ
ดูดู
ยิงเดียว
เริ่ม
กระสุนผมเหลือห้านัดโอเคผมซ่อมซ่อมป้อมก่อน This guy deserve that shit
แต่ว่า
เอ้า
อุ้ยน้องไม้ไอ้ก็อยู่ไหนวะซ้ายเหรอ
เออทางขวาระเบิดไปคันหนึ่งเหลือคันหนึ่ง
ระวังเขาเริ่มผมมีไทเกอร์แล้ว
เดี๋ยวเพื่อเป็น เอ้า
เรียบร้อย Panzer Four ระเบิดหนึ่งคัน โอเค thank you
มา
คือเป็นไหมเขาเป็นมาครับข้างหน้าเลย
no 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 อย่างนี้ไม่โอ้เฮ้ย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 
เฮ้ยเริ่มเริ่ม เริ่มพันธโปพันธโป
มาไงสัตว์ โอ้ยิงไม่โดน เสร็จกูสิ เดี๋ยวช่วยหน่อย โอเคสวยงาม
ปืน เอ เอ ที นี่สัก
เรือบินมา
เดี๋ยวบินผมยิงอยู่ ไทเกอร์อยู่นี่ไทเกอร์อยู่นี่
ผมไม่มี เอ พี นะหมดแล้ว ก็ถังแคมป์นู้น
ผมยิงเวลวินอยู่ ระเบิดหนึ่งคัน
ทำไมความคุยแต่ทุกคนมา
ไทเกอร์มาแล้วไทเกอร์
เข้ามา
มาอยู่
อ๋อไทเกอร์ขวาเห็นละโอ
เออ้มากันแล้ว น่าเล่นมาเบอร์เบอร์เบอร์แข่งไงโอ้ยเฮียเครื่องบิน
เออโอเคโอ้
เครื่องบิน
โดนคน
แอบครับ
โดนคน ผมแฟงอยู่โหลด เอ พี พร้อม
ให้ดันหน่อยวะ
มานี่สารเป็ดอีกนัดเดียว นัดเดียวจริงๆกูโอเคสวยงาม
เออฮาร์มแพนเทอร์คอล่ามาข้างหลังมันอีก
โอ้แป๊บนึงผมซ่อม
ข้างหน้าผมมีไอ้นี่นะ
ผมซ่อมตัวเองก่อน
มา
ไทเกอร์เจ็บไทเกอร์เจ็บมันยิงผมไม่ได้มุมมันไม่ผ่าน
โดนโดนผมยิงโดนผมยิงโดน
ดันมันจะดันมันจะมันจะฆ่าผม
อีกนัดเดียว
อยู่ในควันอยู่ในควัน เดี๋ยวได้ละ
ไอ้เหี้ยลูกหมด
โอ้จะพังแล้วจะพังจะพัง
เรียบร้อยโอเค
ไทเกอร์อีกคันยิงผม
โอเคผมต้องถอยก่อนผมอีกนัดเดียวพัง
ได้ได้
รถถังมันเกิดเร็วมากเลยอะเซิร์ฟเนี้ย
ใช่
โอ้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 
พังไป ถอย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 
เยอะเยอะ
ไทเกอร์ไทเกอร์ไทเกอร์ โอ้ยเดียเด้งไทเกอร์ยิงกูเด้งสุดยอด
พี พี ซี อาร์
ไม่รู้
ลองต้องระวังก่อน
เข้าสามสิบเอ็ด
จะพังแล้วจะพังแล้ว
โอ้ย
สามสิบเอ็ด
ตัวระเบิด ตุ๊กเหรอ
สต็อกมันยิงยิงลูกคอมา <laughs> โดนใจ
มันถอยลงไป โอเค
ระเบิด
เดี๋ยวข้างหน้าเดี๋ยวข้างหน้าเดินไป
ระเบิด โดนหนึ่งนัด
ตีเมา
สองนัด สามนัด
โอ้
โอ้ยแม่
อะไร ยังยังหลังอยู่
เอาเราคาริโอปี้ไปยิงกันมั้งนะ
น่าจะ
เมื่อไร เพื่อนผมชกผมมาทำไม
เรียบร้อย Sturm Tiger ระเบิด ไทเกอร์มาทางขวาไทเกอร์มาทางขวา
เออฝั่งเรา ฝั่งเราเอาจุดนี้ไปแล้ว
มันไม่มันไม่เล่นจุดเอพี่
ไทเกอร์โอ้โหโอ้โหทางขวา Panzer Division มึงมากันแล้วทางขวาทางขวามากันเต็มเลย โหลด เอ พี
อย่า ไม่รู้
เต็มหัว โอ้โหทางไทเกอร์ทาง Panzer Four ไอสัตว์
เดี๋ยวไปซ่อมซ่อมไป
เนี่ยวันนี้เข้างานกี่โมงเช้า
โอ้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 เหลือห้าสิบ I need repair
กลับบ้าน ช่วงเย็น
อืม
ไม่ก็ตอนบ่ายดูกันเนาะอาจจะอาจจะต้องหลับ สักพัก
ไทเกอร์ระเบิด
ทีม
จุดบีเสีย
เราเข้าเอแล้ว
ผมไล่ A มันอยู่ เรียบร้อย A ถูกทำลาย
ข้างๆกันแล้ว
โอ้ชิต โอเคกูพักคุณกลทัน มา Panzer Four โอ้ ไอ้เหี้ยที่ลูกหมดเอ็มอาจต้องช่วยซ่อมผม ผมไม่ไหวละ
ไปปะ ไปไปไป เดี๋ยว
โอ้ผม
เริ่มเรียนเลย
เอา ไม่ทัน
งอ
เราไปทำคุยด้วย